สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ map Creature Tycoon นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนหาเจ้า BoaConstructor นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตาเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมไปสอนหาหลังจากที่มันได้มาแล้วนะครับ ซึ่งการหาก็ได้จากการฟิวชั่นจากสัตว์ สอง ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะได้จากเจ้า Beaver แล้วก็ Snake นั่นเองนะครับผมอ่าส่วนรู้สึกว่าเจ้า สอง ตัวนี้ผมจะสอนจับไปแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเรามีสัตว์สองตัวนี้แล้วนะครับ เราก็หยิบมันขึ้นมานะฮะ แล้วก็เดินไปที่เครื่องฟิวชั่นนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็เดินไปที่เครื่องฟิวชั่นแล้วก็เอาบีเวอร์นะครับใส่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยเจ้า snake นั่นเองนะครับ นี่ นี่ครับผมเราก็จะได้มาเป็น BoaConstructor นะครับ หน้าตาก็มันเหมือนงูอะไรสักอย่างครับ งูมีหมวกเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราเอาออกไปดูข้างนอกให้มันชัดเจนนะครับ ผมว่าหน้าตาเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวเราออกมานะครับอุ้ยทำไมมันจมดิน นี่นะผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ มาสอนการฟิวชั่นเฉยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ